อาราธนา พระเดชพระคุณพระวิมลพุทธิ วิเทศ ท่านเจ้าคุณสุนทร จันทวังโส เจ้าอาวาสวัดพุทธโสธรวิเทศ เมืองอัลบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโก มาบรรยายมาบรรยายธรรมเรื่อง พุทโธเมนาโถ ร่มเงาแห่งพระสัพพัญญูเจ้า กราบอาราธนาเจ้าค่ะ
นมัตถุรัตนัตยัสสะ นะโมสาตาคิริยักโข ตัสสะจะอสุรินทราหู ภควโตจาตุมหาราชา สักโกอรหโตตถาสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมา ปัญจเอเตนมัสการเร สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา กรกฎาคมมาศ มีนัยยะอันจะพึง กำหนดด้วยประกาศรัชนี ขอน้อมอภิวาทพระสัพพัญญูเจ้า ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท ชาวรุ่งอรุณและผู้ฟังทุกท่าน อาตมาพระวิมลพุทธิวิเทศ เจ้าวาดวัดพุทธโสธรวิเทศ เมือง อัลบูเคอร์กีรัฐนิวเม็กซิโก วันนี้โดยการนำของศาสนพิธีกร อุบาสิกาลดาวัน จึงสุจริตใจ ผู้อาราธนานิมนต์คือ อุบาสกบุญเรือง เกตคงสุดา อุบาสิการิน ยศวี อนุยูนโรจน์ ขออัญเชิญสารธรรมคำสอนของพระสัพพัญญูเจ้ามาแสดง ในหัวข้อว่า พุทโธเมนาโถ ความสงบใต้ร่มเงาพระธรรมคำสอนของพระสัพพัญญูเจ้า เพื่อให้เกิดประโยชน์ โสติผล แด่สาธุชนทั้งมวล หลักธรรม ที่พุทธองค์ทรงรวบรวมไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นร่ม ที่ใหญ่ มีใบหนา มีคุณค่าแก่ชาวโลกมหาศาล พระองค์รวบรวม เป็นหมวดเป็นหมู่ จัดไว้อย่างมีระเบียบ และสวยงาม บอกทางต่างๆไว้ แก่ ชาวโลกหรือว่าผู้ศึกษาปฏิบัติ เป็นหมวดธรรมประทีป นำทางอย่างสวยงาม สมมุติว่า มีคนถามว่า โลกนี้ จะไม่ให้เกิดความทุกข์จะคุ้มครองโลกอย่างไร พระพุทธองค์ก็ทรงสั่งตรัสพระธรรมไว้ สองอย่างคือ บุคคลจะต้องมีหิริ ความละอายแก่ใจโอตปะความเกรงกลัวต่อบาป ถ้ามีสองอย่างนี้โลกนี้สงบไม่ว่าจะเป็นชาติไหนหรือว่าใครๆโดยเฉพาะ ผู้นำของชาติของประเทศ ถ้ามีหิริ ความละอายแก่ใจโอตปะ ความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว สงครามก็จะไม่เกิด บุคคลก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข นะว่ามีว่ามีความสงบสุขมีความรุ่งเรือง อันนั้นเป็นหัวข้อธรรมที่ คุ้มครองโลก หรือว่า ญาติโยมทั้งหลาย ที่ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกอยากมีความงามในร่างกายในตัว พระพุทธองค์ก็บอกทางไว้อีกเช่นกันว่า ถ้ามีขันตินะความอดทน โสรจะความสงบเสงี่ยมนะ ความงามก็จะเกิดขึ้น ความงาม ทั้งสองอย่างคือขันติและโสรจะนี้ เป็นหมวดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ถ้าใครอยากมีความงามไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านักปราชญ์ราชบัณฑิตถ้า ขาดซึ่งขันติและโสรจะ ก็จะไม่มีความงามไม่มีความสวยขึ้น ในธรรมที่พระองค์ตรัสไว้เป็นหมวดเป็นหมู่ อยากจะเป็นบัณฑิตหรือว่าอยากจะเป็นนักปราชญ์ก็มีข้อธรรมอีกนะที่ ผู้แสดงหลายท่าน ได้กล่าวไว้ว่าสุจิปุริวินิมุตโตกถังโสบัณฑิโตภเว สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมของนักปราชญ์ ญาติโยมชาวรุ่งอรุณทั้งหลายถ้าอยากเป็นนักปราชญ์ก็ต้องถือหลักธรรมของสุจิปุริ นะสุจิปุริ ไว้นะตามที่หลายท่านได้แสดงให้ทราบแล้ว หรือว่า ธรรมที่จะ ประกันชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ประกันชีวิตของชาวโลกก็คือ ที่พระเจ้าประทานไว้ก็คือศีลห้า ตามที่เมื่อวานท่านได้แสดงให้ทราบแล้วนั้น ทุกหมวดทุกบทบาท พระองค์ทรงจัดไว้ให้อย่างสวยงามแล้ว ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น ท่านย่อลงไว้เหลือสามอย่างเราเรียก ในนั้นว่า โอวาทปาติโมกข์ คือโอวาทปาติโมกข์ที่พระองค์ทรงตรัส ไว้ คือรวบรวม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นมากมายเหลือเกิน แต่ว่าจะรวบรวมให้เข้าใจง่ายให้จำง่ายก็เหลือสามอย่างคือ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่กระทำความชั่วทั้งปวง ก็หมายถึง ไม่ประพฤติ ชั่วทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ นะความดีความชั่วจะเกิดจากทั้งทางกายทางวาจาและทางใจเราสามารถจะทำได้สามารถลดได้ ทำกิจใดๆ ไม่ให้เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น ข้อที่สอง คือกุศลสูปสัมปทา ทำแต่สิ่งที่ดีๆนะอะไรคิดว่าดีเกิดประโยชน์ เราก็ทำในสิ่งนั้น ประพฤติชอบด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ สังคมโดยส่วนรวม นะ ข้อที่สามนั้นเป็นสูงขึ้นเรียกว่าสจิตตประโยทปนัง นะการทำจิตทำใจของเรานะให้ผ่องใสให้สะอาด หมายถึง อบรมจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง คือ ให้ความโลภ ความโกรธ และความหลง เหลือน้อยหรือหมดไปในที่สุด และทรงย่อทั้งสามโอวาทปาติโมกข์ทั้งสามข้อที่กล่าวมาแล้วนั้นให้สั้นลงและจำง่ายขึ้นอีกก็คือ ทุกคนนะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท บางท่านก็ยกหัวข้อขึ้นว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความเสื่อมแห่งความตาย แล้วก็อัปปมา อมตะหรือว่าไม่ตายไม่เสื่อม โอวาทปาติโมกข์
เสียงหายไปนะ
คุณเจ้าเสียงขาดขาดค่ะ
เอ๊ะไม่ไม่ทราบว่า สงสัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่เสถียรซะแล้วอ่า
โอเค
เอาได้ยินชัดหรือยังจ๊ะ
เจ้าค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคเอาโอเคจ้ะจ้ะ
ได้ยินแล้วเจ้าค่ะ
อามัตอามัต อัปมาโทอมตังปะทังคือความไม่ประมาทเป็นหนทาง แห่งความเจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นหลักธรรมที่พวกเราทราบกันดีนะไม่ว่าจะ ใครก็แล้วแต่ที่ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการดำรงชีพภายใต้ร่มเงาพระธรรม ของพระสัพพัญญูเจ้า คือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางหรือเราเรียกกันกันว่า ทาง ที่ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป นะทางสายกลางนี้ถือว่าสำคัญสำหรับการดำรงอยู่ ถ้าเราทำสิ่งใด ตึงเกินไป ก็ อาจจะขาดได้หรือหย่อนเกินไปก็ มันเหมือนไม่เกิดประโยชน์นะ แต่ว่าทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้นถือว่าเป็นหนทางของการ ทำชีวิตของเราให้สุขสบายนะให้เข้าถึงซึ่ง ความ สงบ ได้ ในมัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าทางสายกลาง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มรรคมีองค์แปด คำว่ามรรคมีองค์แปดนั้น ก็เป็นหัวข้อธรรมที่ หลายท่าน ได้ทราบแล้ว แต่ว่าต้องยกขึ้นมาเพื่อให้ ได้สติว่า ข้อที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ นะความเห็นว่า เราทำ ดีต้องได้ดีนะทำไม่ดีก็คือต้องตกทุกข์ได้ยาก นะอันนี้เป็น สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนะ สิ่งที่ดีที่งาม เราเรียกว่า สัมมาทิฏฐิเห็นชอบใน สิ่งที่ดีที่งาม ข้อที่สองสัมมาสังกัปปะความดำริชอบจะนึกจะนึกทำสิ่งใด ก็ให้ดำริในสิ่งที่ดีคิดที่ดีนะไปที่ดีๆนะดำริชอบ ข้อที่สามสัมมากัมมันตะนะการงานชอบจะทำการงานสิ่งใดๆก็ ไม่ให้ เดือดร้อนต่อ สรรพสัตว์ในโลกนี้ นะ การงานก็เรียกว่าการงานชอบ ข้อที่สี่สัมมาวาจาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าวาจานั้นการพูดชอบการ ไม่กล่าวคำที่ เบียดเบียนต่อ ผู้อื่นหรือว่า วาจานั้นเป็นเสมือน คมมีดถ้ากล่าวดีก็ทำให้ ทุกอย่าง นิ่มนวลแล้วก็เป็นไปด้วยดีถ้ากล่าวไม่ดีก็เป็นการเชือดเฉือน ดังนั้นพระองค์จึงต้องตรัสไว้ว่าควรใช้สัมมาวาจาอยู่เสมอ สัมมาอาชีวะนะข้อที่ห้านั้นการเลี้ยงชีพชอบนะก็เลี้ยงชีพอยู่ใน ศีลในธรรมนะการเลี้ยงชีพชอบข้อที่หกสัมมาวายามะนะพยายามชอบเพียรพยายามในสิ่งที่ ดีที่งาม แล้วก็ข้อที่เจ็ดสัมมาสติความระลึกชอบ ระลึกชอบอันนี้ก็คือถ้าเรามีสติ คือคือความระลึกได้นะมีสัมปชัญญะความรู้ตัวเป็นเบื้องต้นของการเข้าสู่ โสดาบันหรือเข้าสู่กระแสพระนิพพาน สัมมาสมาธิอันนี้ก็ถือว่าสมาธิความตั้งใจมั่นชอบนะตั้งใจจิตใจเป็นสมาธิไม่วอกแวกนะ เมื่อกระทบในสิ่งที่ดีก็ไม่วอกแวก กระทบในสิ่งที่ไม่ดีก็ จิตใจควบคุมได้ โบราณกล่าวไว้เป็นข้อคิด ไม่ทราบว่าตั้งแต่สมัยใดแต่ว่า เขากล่าวไว้สั้นๆว่า สวรรค์ในอก นรกในใจ นิพพานอยู่ไม่ไกล เพียงหายใจก็ได้ยิน เอาก็ถ้าเรา นะ หายใจ แล้วก็ได้ยินเสียงหายใจของเราในขณะที่ พุทโธหรือว่า สัมมาอรหังหายใจได้ยินเสียงเหล่านั้นเดินไปสู่ทุกทั่วทุกอนูของร่างกาย นะ อันนั้นเราเรา ถ้านึกถึงอันนี้แล้วว่า นิพพานอยู่ไม่ไกลหายเพียงหายใจก็ได้ยินแสดงว่า ถ้าเราหายใจเข้าหายใจออก เลือดคงที่กระแสไปทั่วร่างกายเลือดเดินสะดวกนั้นก็แสดงว่าเรามีความสุขแล้ว ก็ เหมือนกับ เป็นนิพพานอย่างหนึ่งคือความสงบสุขในร่างกาย ยกตัวอย่างมีเด็กน้อยคนหนึ่ง อาตมาเห็นเขา ตอนนั้นนั่งอยู่แล้วก็มองออกไปผ่านกระจกไม่ไม่ใช่ผ่านกระจกคือเห็นเขาไปซื้อนะมะม่วงกัน น้ำพริกเกลือที่เขามัดใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะแม่ค้าใส่รถมาเขาก็ ไปซื้อมะม่วง ในถุงหนึ่ง เขาก็จ่ายตังตามปกตินั่นแหละมองดูแล้วก็ มะม่วงน้ำพริกเกลือหรือว่าน้ำปลาหวานนี่ ทุกคนก็มองออกนะว่าบ้านเรานิยมกัน มานั่งแกะยางที่รัดถุงปากออกแล้วนะ แล้วก็ใช้ เปิดออกแล้วก็ใช้ไม้จิ้มมะม่วง เคล้าพริกเกลือ เขาทำลักษณะขนลุกขนพองนะยังไม่ทันได้ ได้เอาเข้าปาก ถ้าเอาสูดปากแบบเหมือนกับ น้ำลายจะหกหรือว่า ยังไม่น้ำลายน้ำลายจะหกตั้งแต่ยังไม่ทันจะกินนะนะ แล้วพอเสียบไม้แล้วเอาใส่ปากเคี้ยวกลืนแบบมีความสุข นะดูแล้ว ทำท่าขนลุกขนพอง ซีดปาก ลักษณะเปรี้ยวปากนะนะ แล้วอุทานว่า อ่ะอุทานว่าไงญาติโยมนั่งนึกก่อนนึกในใจเงียบๆก็แล้วกันเอาสมมติว่าโยมเอามะม่วงกับ น้ำพริกเกลือหรือน้ำปลาหวานเคี้ยวในปากตอนนี้นะ จะอุทานว่าไงสมมติอยากอุทาน นะลองนึกในใจเงียบๆก็แล้วกัน เขาอุทานว่า โอ้ยอร่อย นิพพานแล้วเอ้า อาตมาก็นั่งได้ยินเขาว่าเอ๊ะทำไมอร่อยแค่นี้ถึงนิพพานไวจังหรือว่า ทำไมทำไมเด็กขนาดนี้นึกออกว่า อร่อยแล้วมีความสุขในขณะที่เคี้ยวมะม่วง พริกเกลือ บอกนิพพานแล้วโอ้ทำไมเขานึกได้หรือว่า เขามีจิตแบบไหนถึงจะ มีจิตเข้าถึงนิพพาน ในขณะกินมะม่วงแล้วมีความสุขอันนี้ เป็นเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งว่า ในขณะที่เขามีความสุขเด็กน้อยที่บริสุทธิ์ เขากล่าวคำนี้ออกมาก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ก็ก็นั่นก็กล่าวไว้ว่า นิพพานนั้นอยู่ไม่ไกลนะหายใจก็ได้ยินนะเอา ผู้ปฏิบัติชาวรุ่งอรุณทุกท่านนะ ถ้าได้ยินเสียงลมหายใจก็แสดงว่าท่านมีกระแสแห่งพระนิพพานอยู่ในตน นะมีสติระลึกได้ สัมปชัญญะรู้ตัวนะ ใช้ลมเป็นกสิณ เพ่งพิจารณานะ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ในคำสมาทานกรรมฐานที่สำนักต่างๆใช้อยู่นะอาตมาจะยก ตัวอย่างขึ้นมาว่าเขาพูดถึง ลักษณะสมาธิกรรมฐานอย่างไร ที่ บางสำนักกล่าวว่า อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกะสมาธิ อันนี้ คณิกะสมาธิก็คือสมาธิ อย่างสั้นอย่างนิดเดียวเองนะมันเกิดขึ้นปุ๊บแล้วก็หายไป นะเกิดขึ้นปุ๊บแล้วหายไปนั้นก็ เขาบอกว่าเหมือนกับ ช่วงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นหรือว่าช่วงลิงหลับแป๊บเดียวมันนิดเดียวเองนะคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิตามขึ้นมาก็คือแน่วแน่นะพอประมาณนะอุปจาริคือสมาธิอยู่ตั้งอยู่นาน แล้วก็เหนือกว่านั้นก็คืออัปปนาสมาธิ แน่วแน่สู่ภวังคจิต นะอยู่ได้นานนะอยู่ได้นานแล้วก็จะเกิด วิปัสสนาญาณคืออย่างรู้เห็น สภาพความเป็นจริงของ พุทโธทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็คือผู้รู้ว่าเกิดขึ้นแล้วก็เป็นทุกข์แล้วไม่เที่ยงแล้วก็สลายไป อันนี้เขาเรียกว่า พุทโธทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็ ขอคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักตั้งสติไว้นะที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้กล่าวถึงแล้วนะเพราะว่า อนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจก็ได้ยินนะข้าพเจ้าจักตั้งสติไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหนนะสามหนและเจ็ดหนก็นิดเดียวนะร้อยหนก็มากขึ้น และพันหนก็ยิ่งมากขึ้น นะ นั่น นั่นวิธีที่ อธิษฐานในการ ทำสมาทานกรรมฐานที่เราใช้อยู่จึง มานึกถึงว่าคำว่านิพพานอยู่ไม่ไกล หายใจ ก็ได้ยิน นะครับ หลายท่านหลายองค์ที่ ได้นำหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงหรือว่ามา ให้ญาติโยมได้รับทราบแต่ละหมวดแต่ละหมู่นั้น ถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะญาติโยมชาวรุ่งอรุณทั้งหลาย โดยที่เราได้ เปิด การ สนทนาธรรมหรือแลกเปลี่ยนความคิดความเห็น ได้สนทนาธรรมสังคายนา หรือว่า บทธรรมต่างๆโดยนิมนต์พระสงฆ์จากอารามต่างๆทั้งใกล้และไกล บางทีก็ได้ฟังจากข้ามโลก นะได้ให้มาแสดงธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์โสติผลต่อ พวกเราทั้งหลายที่ได้ร่วมกันในการ มาสนใจหลักธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน คณะรุ่งอรุณของเราญาติโยมหลายท่านเป็นร้อยๆแล้วก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งอาตมาก็จะกล่าวถึงก็คือผู้ไก่นะท่านพระครูรัตนปัญญาวิเทศ ซึ่งท่านนั้นเป็นผู้ทรงภูมิทรงธรรมเพราะว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปัญญานันทะ ที่วัดชลประทานมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ในสายของหลวงพ่อ พุทธทาสนะ ท่านอาจารย์พระครูรัตนปัญญาวิเทศนี้ถือว่าเป็นเพชรเป็นบุคลากรของ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ เป็นเพชรเป็น เป็นทองของคณะรุ่งอรุณนะ เพราะว่า แสงทองส่องขึ้นมาก็ได้ฟังธรรมจากท่านอาจารย์พระครู รัตนปัญญาวิเทศหรือกุ๊กไก่ ฉะนั้น หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวนมากที่ มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น จะแยกแยะเป็นหัวข้อทำให้โลกเกิดความสงบได้ก็ได้ตังที่อาตมายกไว้เป็นเบื้องต้นนั้น ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา นำมาเป็นข้อคิดให้ชาวรุ่งอรุณและผู้ฟังทั่วไป เป็นแนวทางแห่งชีวิต สถิตมั่นในธรรม เกิดประโยชน์โสติผล ขอจตุรพุทธพรชัยมงคล มีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ปลอดภัยไกลโรค และโชคดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ